วันนี้เรามาเล่นลุงตู่ออปปี้ ปกติ ลุงมันรู้ได้ไงอ่ะ ไปเร็วๆ จะรอดไหมวะกู มึงจะเจ็บหลังทำไม ถ่ายคลิปกี่นาทีแล้ววะกู มีผักให้กินด้วยไม่อยากกินผักกับคุณปู่ เดี๋ยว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  เกือบตุย โอ้โหลุงมองเราเลย ตุย โอ้ เออ กูตุยไม่ขอกิน เอาใหม่นะทุกคน
โอ้โหยากว่ะ
เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อนครับค่อยมาใหม่ โอเคเราไปถึงตรงนี้แล้วนะ โอ้ยเวลามันจะ ไปไปไป เดี๋ยวเวลามันหมด วิ่งซิกแซก สตีบีดีบีดีดอบดอบดอบพาพาพา
อยู่โรงพยาบาลเมื่อคืน
ตุย
ไอรินอุ้มไปโรงพยาบาลเมื่อคืนแล้วตี 3
ตุย แค่นี้นะตุย ตุยไม่มีเหตุผล บิน บิน บิลลีบิน
ใส่ออกซิเจนที่คออยู่
บิน ลุงตู่ชอบผลไม้ หรือผัก โอ้ยตัวอีกแล้วอ่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเราไม่ต้องกระโดดอ่ะเมื่อกี้ผมกระโดด
สี่เลย
ไม่ต้องกระโดดปะเดี๋ยวลองดิ เออจริงว่ะ
โคตรเสียจริงๆเลยล่ะ
โอเคตอนนี้ โหมีฟันลุงด้วย มาจากไหนวะเนี่ย
เป็นโรคเดียวกับอียิปต์
อีเกือบตุยโอ้โหและลุงมองเลยข้างล่าง
ขมคอ ตอนเป็นหวัด
หรือว่าถ้าโดนเสื้อลุงจะตาย
กำลัง
ลูกอีถุงเท้าเบน
เอ็กซเรย์ว่ามีมะเร็งหรือเนื้องอกไหม มีมะเร็งหรือเนื้องอกไหม
โอ้โห ทำไงดีทุกคน ไว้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 
เป็นไม่เป็นก็มีค่าเท่ากันมึงแก80
What the fuck เกือบตุยเลย ตุยตุย ตุยคามือตายคามือ ลงคลิกลง เสเสเส นี่มันจะลดไปอ่ะ เดี๋ยวลองดูค้างไปก่อน ถ้าจะไม่ลงนะ โอ้โห
อียิปต์มันบอกแบบนี้
ตกไปข้างล่าง
เราต้อง
เอาไม้นี้ไปวางเลยเหรอ ด็อป
จริงๆเราก็ต้องฟังจากหมอโดยตรง ลูกมันนะแต่ละคนหลอนแก
ด็อป
ไม่รู้พูดจริงไม่จริง แล้วก็ลบกันอยู่ไม่คุยกัน
เอาไม้นี้ไปได้เหรอ ถ้าเราจะยกไม้มาทำไมเนี่ย
รอบก่อนที่อยู่ก็
ไป Yes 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 ลง คอย เดินไปเร็วๆ เพื่อให้รอดชีวิต
บอกแม่กูแม่กูก็ได้แค่รับรู้แหละ
ซูเปอร์คุกกี้
ทำไมมึงป่านนี้ต้องมาพิมพ์มาให้กูบอกแม่กู
แล้วซูเปอร์อะไรนะซูเปอร์ตัวใหญ่หรือซูเปอร์คุกกี้
บอกแม่กูไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่ซูเปอร์คุกกี้แล้วครับ
ถ้าชาปนกิจถ้า สมาชิกธกส
ตุยอีกแล้วครับผม
อีติ๋วมันก็จัดการเลยปกติมันจัดการทุกอย่างเอง
ตุยอีกแล้ว
พูดถึงว่าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ก็ดีกว่าไอ้ติดอีติ๋วไม่มีค่าอะไรสักอย่าง
มีคูณสองปะ เราอะ เดี๋ยวก่อนครับผู้ชม ย่ามีก่อน กระโดดหน่อย กระโดดโชว์สเต็ป มันกระโดดโชว์สเต็ปไม่ได้อะ ทำยังไงทำยังไงหุบเหรอหุบ หุบเหรอ เอาใหม่ดิ โอ้ตะกี้แล้วจะตัวใหญ่ด้วย กระโดดให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันจะได้อะมันขาดผมด้วยนะ
โอ้โหมีกับดักด้วยนะครับ
แต่ล่าสุดไม่ส่งของกันแล้ว ประวัติก็ไม่ค่อยว่าจะดี
เฮ้ยก็ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับโอ้โหยากเหลือเกินอ่ะ
ก็คงอาจจะได้แหละแต่
ดีครับผมมาถึงนี้ได้เลย อ่ะ เดินถ้าเดินแล้วมันจะหักเหรอ เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยอย่าตก ผมชอบตุยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตุยทุกวัน โห ยังไม่ทันได้กระโดดเลย ตกอีกแล้วอ่ะหรือว่ามันต้องกระโดดเลยปะ เนี่ยมันหลอกเราอ่ะ เอายังไงเอายังไงทุกคนเอายังไงเอายังไง
อะไรครับ
มันต้องแบบนี้เหรอ มันรอดไหมวะ อีเย อันนี้ตกก่อนแล้วเราก็ค่อยกระโดด
ไม่รู้เห็นแม่กูเคยบอกว่าเมื่อก่อนไป
มันค่อยกระโดดไม่ได้วะ หรือว่าเราต้องเหยียบ
เมกา
ไม้แล้วก็กระโดด
ยายฟองบอกถ้า
รู้แล้วรู้วิธีแล้ว
ตายขอปราสาท
รู้วิธีแล้ว อ๋ออย่างนี้เนาะ อย่างนี้ นี่คือการต่อสู้ลุงตู่
แม่กูก็รู้แล้วแหละเมื่อเช้าแต่ว่าสะลึมสะลือแกนอนเร็ว
มีไข่ทอง โอ้แล้วก็ไม่บอก ลุง ลุง มีตัวไข่สีแดงมันเหรอ
แต่ว่าแม่เคยบอกว่าก่อนที่ไปอเมริกาเคยบอกอยู่ว่าถ้า จะเลยออกตาตัวเล็กออกปราสาท นะ
อย่ามาซีแซ แป๊บเดียวตายเลย
เหมือนประมาณว่าให้ม้าออกค่าปราสาท
โคตรลุงมาใกล้เราเลย ให้ลุงมันหลังหักไปเลย ไม่ต้องแล้วไปลุงกางเกงจะหลุดแล้ว เอาหลังหักเหรอ นี่ไงตัวกูอะ
พ่อกำลังหุงข้าวอยู่นะลูก
โคมีน้ำสีม่วง
เดี๋ยวจะทำผัดกะเพราไข่ดาว ให้เด็กๆกิน
ไม่เห็นครับคุณพล
เข้าใจไหมเด็กๆ
โคตรลึกว่ะ
ได้ยินไหมเด็กๆ
โอ้สไลเดอร์สองโคตรยากเลย
สปูกี้สปูกี้เลย
อากลัวจิปปี้จิปปี้ตาป้าดีกว่า
เนี่ย
ไปเร็ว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 
ขยะล้วนๆเลย เดี๋ยวแม่จัดการ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่องเบลลี่ไทย บ๊ายบายครับ ค่อยไปเจอกันใหม่